ขึ้นไปดูที่เชียงรายนะครับพาคุณผู้ชมไปดูรถตู้คันนี้กันหน่อยครับเป็นรถตู้ที่เหมือนมีคนเนี่ยขับมาจอดในพื้นที่ตรงนี้นะครับนานแล้วครับตั้งแต่มีน้ำท่วมใหญ่ที่แม่สายนะครับ
ค่ะ
แล้วเครื่องมันก็พังไปแล้วด้วยครับแต่ว่าพอเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปดูตามที่ชาวบ้านแจ้งมาเนี่ยครับคือเรียกว่าพังงะกันเลยเพราะว่า มีวัตถุระเบิดจำนวนมากชนิดที่ว่าเอาไประเบิดภูเขาอ่ะทำเหมืองกันได้เลยนะครับอยู่ในรถตู้คันนี้ครับนี่ฮะเวลาประมาณสักหกโมงเย็นตำรวจสภ.แม่สายครับ แจ้งว่าได้รับแจ้งนะครับว่าพบรถตู้คันนี้ครับต้องสงสัยว่ามีวัตถุระเบิดอยู่ภายในจอดอยู่บนถนนใกล้กับห้างสรรพสินค้าในเขตเทศบาลตำบลแม่สายครับนี่ฮะ
เนี่ยค่ะ มันในชุมชนนะเนี่ยดูสิ
ใช่นะห่างจากสภ.แม่สายแค่สองร้อยเมตรนะครับประสานทางทหารหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมตรวจสอบครับเป็นรถตู้สีขาวนะครับเครื่องมันชำรุดไปแล้วนะครับแล้วก็ทราบว่าเจ้าของเนี่ยขับมาจอดไว้ตรงจุดนี้นานแล้วตั้งแต่ช่วงหลังน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา พอเจ้าหน้าที่เปิดประตูด้านหลังนะครับมีกระสอบหลายใบวางซ้อนกันอยู่ครับแล้วก็ด้านในเนี่ยคือเป็นวัตถุระเบิดครับนี่ฮะ แล้วก็มีการปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะฮะ เวลาประมาณสักสามทุ่มครึ่ง อี โอ ดี มาตรวจสอบยืนยันว่าสิ่งที่เจอเนี่ยเป็นวัตถุระเบิดแบบแบบหนืดนะครับเป็นวัตถุระเบิดแรงสูงด้วยนะครับชนิดแท่งจำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้าแท่งสามารถระเบิดได้ในทั้งบนพื้นดินแล้วก็ในอุโมงค์นะครับทุกแท่งเนี่ยมียี่ห้อโลโก้ระบุไว้ชัดเจนนะก็มักจะใช้ ระเบิดในพื้นที่ที่แบบเป็นลักษณะของการทำเหมืองในอุโมงค์ ใต้ภูเขาหรืออะไรแบบนี้นะครับนอกจากนี้ยังเจอสายเชื้อปะทุลักษณะสีแดงขาวนะครับสำหรับใช้จุดระเบิดอีกสองร้อยยี่สิบหกดอกนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเตรียมไว้ใช้ในเหมืองแร่ต่างๆที่อยู่ในรัฐฉานฝั่งประเทศเมียนมาซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบต่อไปนะครับว่าวัตถุดังกล่าวเนี่ยเป็นของใครแล้วก็ทำไมถึงเอามาซุกไว้ในรถตู้ที่จุดนี้ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ